สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะพาไป บ่อนครัวเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดครัวข้ามห้วยมื้อนี้เพิ่นก็มี คนก็สิหลั่งลงไปหั่นเฮ็ดพิธีสูตร สูตรครัวมีพระวัดนั้นวัดนี้ใกล้เคียงมาแล้วก็มีพอออกพอต้นบ้านเฮาเนาะ แล้วสิแม่พลอยไซเพิ่นก็ ไปสั่งน้ำหวานไปเฮ็ดแจกเขาเจ้า แล้วก็คว่ำทั้งหนึ่งเรือทั้งหนึ่งก็เลยซื้อน้ำอัดลมมาเติมพี่น้องมันคว่ำใส่รถพอพลอยไซเด้ มันต้นคุม ตั้งอยู่ทั้งท้ายรถแล้วมันก็คว่ำ แต่นี่เอารถใหญ่ไปบ่ได้มันทางเนี่ยเนาะต้องใส่รถไทยไป โว้ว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 บ่ต้องแล่นไปน้ำเด้อบักโว้วโว้วเด้อ พากันนั่งรถไทยนี่แหละพี่น้องไปเห็นเด้อค่ะ ตอนมันไม่ได้ลายดอกนะ คว่ำไปทางหนึ่งเรือทางเดียวนี่เลยเอาน้ำอัดลมตื่มซื้อน้ำอัดลมตื่นตอนมันน้อยหนึ่งขล้นตักยากใช่ได้ค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ่อนครัวนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าก่อนจะเฮ็ดครัวเพิ่นก็มีบนกับอัน ฮอพีบ้านพีเมืองไว้มื้อนี้เพิ่นก็เลยครัวหมูครัวหยัง เลี้ยงผีแหละเนาะไป ไปเบิ่งบรรยากาศกันนั่งดีๆเด้ออีหล่าเด้อมันอยากไปลำบากอันนี้นะ <laughs> ง่ายหลังรถ บ่ได้ถือนมมิกี้ไปบ่ว่าอยากกินนมมากินนี่เออแล้วมันกินทอดข้าวเช้าเลย
ไปคนเดียวเลย ไอ้ แม่เมื่อแม่เมื่อแม่
เอาแม่
มาเถอะไป
มันอยากไปน้ำเลยบักอันนี้นะ
เคยไปนะ
บ่บ่เคยไปมันหาอยากไป ดอกคูณ
มันบอกเลขไปจักฮะ มาเองไม่ใช่ละมือไปบุญค่ะเฮ้ยเอ้ยเอาแต่ข้าวมันก็มาวนเรามาได้กรอบไม้บ่เองว่ะ
เอามาขึ้นรถไทยไปน้ำยาบัญชีอะบ่ตอนแจก
บ่แล้วไปค่ะบุญบุญบุญ
เมื่อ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 
อยากไปนำ
เบาด้าอันคายยอกยอกยักไผตีคนทลายมือเลย
มาตัวเอาขึ้นนะแม่เอ้ยมันจะไปนะฮะ
บักอันนี้ฮะเนาะ
เอาขึ้นพี่ได้เลย
โอ้ขึ้นก็ยังมันโดด
มันบ่โดดดอกมันค่อยขึ้นนะเราจะเหยียบมันนะ
มันเคยขึ้นบักอันนี้แต่หัดอยามาบ่โดด
โอ้ย
น้ำหวาน โจมมันขึ้นเป็นยังบักอันนี้บ่
พี่เอาขึ้น
เซเว่น มันอยากไปนำ
เออไปวันนี้มันไม่ไปดอก
เมื่อนักแล่นน้ำรถจักรคอยไปสินะ
มันจะไปน้ำตานี่กันแล้วเนาะ
มีสะพอน แม่ผ่านป่ะ
แฮมิวกี้
ไปนะไป
มันไป โจมขึ้นน้ำรถนี่
ลูกหมาหมาก็อยากไปทำบุญนะ โอ้ยเบรกเลยนะ
อันนี้น้ำแข็งนะช่องอันน้ำ
โอ้ยบริสุทธิ์ยาก
อันจะเป็นน้ำหวานน้ำหวานแบบนี้แหละพี่น้องอันโตทงคนแถมให้โอ้ว่าแล้วก็เนาะเสียดายทางหนึ่งความที่มันคือ
โอ้ยมาเพิ่นก็ได้เอามันขึ้นแล้วนะ
ลอดช่องแล้วก็ซาคูอย่างนี้แหละพี่น้อง
อันนั้นลูกเอง
น้ำอารมณ์ซื้อมาเติมเพราะว่ามันความไปทางหนึ่ง
ให้ขึ้นนะมาพี่มาขึ้น
โจมมันขึ้น
พี่มานั่งข้างนี้พี่เอามันขึ้นรถ
มันสิโดดลงมาจาก มานะแม่
เอาเลยพอดฮะ
ฮะ
เจ้าไม่มา
แม่และยันตัวอื่นได้ลุมเรา
อุ้มอุ้มขึ้นรถกระโดดลง หาอยากเล่นไปนำบ่เซเว่น ตัวนักนักอุ้มก็บ่อยากขึ้น
จะไปนะป้า เอาขึ้นพี่จะไปให้น้องเฮ้ย
เอาเอามึงอย่าแล่นสิติดรถบักเซเว่น มิวกี้นั่งผมพี่แหว่งแหว่ง
ไปสิลองครัวผู้ใด
เก็บคนไปนะ เก็บไปน้ำไปไปบ่
มัก
ไปบ่ มึงจะไปแจกน้ำหวาน
มักขนาดแล้วมิวกี้ขึ้นรถไถจะกินยังนะกินน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งหน่อยหนึ่ง
ใส่น้อยเด้ นั่งน้ำน้องผมไป
ไปเอามาลูก
<laughs>
ตัวน้อยไปรีใช่แต่วันนี้ชักเสื้อบ่
อันนี้เอาไปไว้ผู้คนมันที่แตกพูดเอาไปไว้ทางผู้ใหญ่ผู้
มันสิแตกมิวกี้สิทับ บ่พอกันแล้วบัดนี้ทางความหนึ่งบ่ได้กระเจ้าลาดกิน
เอ็งก็จะขึ้นไปเองตัวเองก็เห็ดกินเห็ดอยู่ให้ลูกเองน้อง
เมื่อกี้นี่ก็เบิดไปหลายแก้วแล้วพี่น้องนี่
ซื้อผ้าแม่ซื้อผ้าน้อง
บ่ทันฮอดบ่อนโคตรบ่อนครัวซ้ำ
มันเพิ่นนะทาง
เออสิเบิดก่อนแหละ นางเอ้ยตกได้ลูกยับเขา
แต่นี่เราแกงน้ำ
มื้อนี้ผัดอากาศเย็นๆหนาวๆซะดอกมื้อนี้ฮะ เจ้าลัดกินน้ำหวาน เออแล้วมาฮะนะ บ่แม่นสวีเดนจากประเทศใด เรียกว่า
ตั้งเจ็ดนาทีแล้วได้น้ำแข็ง
อืม
อ่าตะปุตะแปดเอ้ยจอดอนุมาน ไปไปไปอนุมานยาย ใจเอาเลย อ้าวเอา อันนี้เลยลาย
เสียดายเนาะ
เออมันความ
อันนี้แจกอันกระเจ้าน้ำทาง
โอ้ยเองก็ว่าสิไปเอ็มโตยดอกทีแรกนะเองตื่นมาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ชูลูกชูเต้าก็เลยว่าโอ๊ย
เบิดครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ตะบิดน้ำสองทางมันคว่ำทางหนึ่ง
เองก็นึกว่าโตสิเอามาอันเป็นนั่นคุยให้ทุกอย่างแล้วก็น้ำตักน้ำ
มันบ่คบกันอยู่ครัวสิได้แต่กินน้ำมันล้มแล้วบัดนี้
เอ็กซื้อทางนั้นนี่ไปให้ลาว
เมื่อกี้ก็นั่งตักแม่
เพิ่นมาเอาปนกันเลย
ลาวผัดบริห้องสิเฮ้ย
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง อยู่บนผลจัดงานกำลังกางเต็นท์กางโต๊ะ มียาคูยาซา นี่ไปไปเพิ่งบนครัวกันเลยเออมิวกี้ระวังล้มเด้อแล่นก่อนรีบๆเลยจังหน่อยจากสีแจกน้ำเด็กน้ำเป็นเผาค่ะพี่น้อง โอ้กลางนะหันพร้อมละนะ มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ฮ้อนเนาะ มื้อนี้อากาศเย็นสีหนาวๆมื้อนี้ พอดีเลยอากาศมื้อนี้แต่ว่า ก็เจ้ากำลังกลาง ถ้ามิวกี้ เออ ก็เจ้ายังบ่ได้ลงมาเด้ เพราะว่าเพิ่นสิมาสันเพนอยู่พี่พี่น้องคนยังบ่ได้มาหลายซ้ำ ไม่ออกไม่ต้นก็สิถือผ้าขาวคือยังลงมาพี่ ป้าไปเบิ่ง เขากำลังสิหามเต็นท์ เออ กลางอยู่นี่พร้อม ตอนเพนก็สิมีพิธีสันเพนอยู่นี่ พระยังพ่อก็สิหลาย หลายกว่าเก่าเนาะ ไม่ออกไม่ต้นก็กำลังทยอยเตรียมอาหารกะเกียมลงมาป้ามิวกี้ปะ มิวกี้มาพี่ลูก เออ ผู้ย่างเบิ่งครัวผู้ ตะบิดเฮาสิลงเว้นลงไปผู้แม่นบ่ เว้นลงไปผู้ เด็กก็จะเฮ็ดกันบ่ให้มันเจือน บิดลงไปผู้เวลายามรถแก่เข้านะฮะมันล่มนะพี่น้องล่ม แล้วก็น้ำห้วยเวลามันขึ้นอะไรนี่ท่วมบ่ได้ครัวนี่แต่ว่าอันนี้อาศัยแบบ ท่วมอยู่แล้วน้ำมันบานพังขึ้นไปฮอดผูน้ำฮะ ได้ความสูงพี่น้อง นางตกได้ลูกตกได้ ยันว่ามันไปน้ำมันแห้งเนาะ มันไปเลย
น้องสาวผมดูบอลเที่ยวแล้ว
ตกนะลูกตกนะมันสูงนะนี่ อ้าหมุดจะลิ้นโอ้ยยันตกลงไปช่องกันกันเลย
น้องสาวมีไหมเดี๋ยวแนมเห็นบ่เป็น
คำน้ำมาผู้น้ำมันฮอดผู้ขึ้นสูงท่วมบ่เห็นฮอดครัวผู้ละ นี่กี้ก็แล่นลิ้นม่วนเซย ปะปะปะขึ้นปะมิกี้ปะ อันนี้ก็เห็ดกว่าจะแล้วได้พี่น้องเอ้ย ชาวบ้านช่วยกันเห็ด ว่าก่อนจะเห็ด ครัวเพิ่นก็มีอันนี้ศาลหลักบ้าน เดี๋ยวพี่บ้านพี่เฮือนแหละเอ้ยพี่บ้านเนาะศาลหลักบ้าน เพราะว่าหมูน้อยตัวหนึ่งคำเห็ดแล้วนะ แล้วก็เห็ดครัวแล้วก็ต้องมีพิธีพาเข้าอิหยังของเพิ่นเนาะก็เลยว่ามาเป็นพิธีในมื้อนี้แหละพี่น้อง ย่างปะ ย่างไว้ อืม เมื่อกี้ก็เข้าเฮ็ดหมู่ลิ้นแล้วเขาไปยืนในหมู่เพิ่นม่วน อันนี้ก็ท่อใหญ่ที่เขาเจ้าเอาเฮ็ด เอาใส่อันนั้นตะกี้นั่นแหละพี่น้อง เอาใส่แล้วก็เฮ็ดเอาขี้ดินมาถมแต่ก็น้ำเอาไปเบิดแล้วก็ถอนหั่นก็แตก อันนี้ก็เลยเอากิ่งขึ้นมาไว้ คนกำลังทยอยหลั่งลงมา
มาเด้อเด็กน้อยเด้อ มากินน้ำกินน้ำไปเด้อน้ำ น้ำหวานน้ำหวานนี่ เอาน้ำมันล้มก็ได้เด้อเด็กน้อยน่ะ กูตื้อบ่
อืม
เออนั่นแหละ
เอาไปให้ก่อนเดี๋ยวตัก
ใครนะมันล้มบอล
ใส่ไปรดน้ำมันล้มน้ำยังก็ให้ไปเลือกเอาเองเพิ่นหนนา เอาไปเป็นถาดเฮ้ยจะพิยกไปไม่ใช่ เอาใส่ถาดไปโอ้
มื้อนี้ผัดอากาศมันอันนั้นเนาะอากาศมันเย็น คนกำลังหลั่งลงมาเนาะจักหน่อยก็เจ้าก็มาหลายอยู่บัดบัดใกล้สิเพลจักหน่อยเขามาลงเพล ลงเพล ยาคูยาซาเพิ่นสันข้าวแล้วก็คือแยกมือไผมือมันมื้อนี้เนาะเป็นอันเสร็จพิธีมื้อนี้หั้นนะ คนอยู่ทางผู้ก็มีกลางเต็นท์ทางผู้ก็มีพี่น้องทางลงห้วย
อ้าวอันนี้ก็น้ำหวานคือกัน
คนอยู่ผู้ก็มีเพราะว่าเต็นท์อยู่ทางลงห้วยก็มีมิวกี้เพิ่นไปนำสะแพนแหล้วเนาะสะแพนมานำหลัง โอ้มื้อนี้พัดลมมื้อนี้ อากาศบ่ร้อนมื้อนี้ไคอยู่ จะย่างบ่ติเบะ ฮะ
เอาน้ำหวานก็เอาเอาไป
ทางผู้ก็มีพี่น้อง คนบ่ทันมาหลายเนาะ พวกแม่ออกย่อข้าวก็บ่ทันได้มา มิวกี้ก็ไปนำสาวแพนไปอยู่ครัวพู้นไปเบิ่งครัวพู้น ก็เจ้าเต็มรถไถมา น้ำแข็งเบิดไปซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มน้ำหวานก็เบิดเหลือแต่น้ำอัดลมบัดนี้พี่น้อง คนก็เจ้าเอาผ้าขาวทางหลังลงมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เจ้าก็สิเอาผ้าขาวไปห่อพร้อม หอก็อยู่ตามแคมป์ห้วยแหละเนาะหอแบบหอผีหลักบ้านน่ะนะ พาข้าวพาน้ำติบข้าวติบน้ำหาบมา เป็นพิธีเนาะถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ตามหมู่บ้านก่อนสิเฮ็ดอิหยังก็ต้องมาครอบมาบอกเพิ่นผีหอผีปกปักรักษาบ้านเมืองหั้นแหละ โอเคพี่น้องบัดแล้วตอนนี้ก็สิพากันเมือแหละเนาะยังบ่ทันพากันกินข้าวเช้าซ้ำสิบโมงเช้าแล้ว พ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องมิวกี้กับพลอยไซก็ไปลิ้นแล่นไปแล่นมาอยู่ครัวผู้กับสาวแพน ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง